สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ
มาครับมาครับนะ วันนี้ผมพามารีวิวนะครับ รถเข้าใหม่นะ สภาพสวยงามมากๆนะครับนะ เซตนี้นะเข้ามาประมาณ หลายสิบคันนะครับ หลายสิบคันนะ เป็นตัวนะครับ Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 Entry นะ ปี 2022 รถปีใหม่ปี 2022 นะครับ ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับ อย่างคันที่ผมเลือกมาเนี่ยครับ ไมล์แค่18,000เท่านั้นลูกค้า ไมล์แค่18,000เท่านั้นนะ กับสนนราคานะครับอยู่ที่ 384,000 บาทเท่านั้นนะครับ 384,000 บาทได้รถนะครับ วีออสเก๋งเล็กนะ ปี 22 ไมล์หลักหมื่นเอาไปใช้งานกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ ติดต่อมา 0970829913 นะครับ ผมมาลิกและทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะ เน้นย้ำนะครับ ซื้อสดไม่เก็บแวต 7%เพิ่มเติมนะ เครดิตดีนะ จัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับนะ ใครสนใจนะรีบติดต่อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะ ลูกค้ารายย่อยนะครับนะที่ต้องการซื้อไปใช้เป็นรถบ้านนะ หรือว่าลูกค้านะครับ บริษัทนะครับต่างๆนะ จะมาซื้อนะครับ เอาไปใช้เนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ยรถพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวล้างนะครับทำความสะอาดนะสปานิดหน่อย พร้อมใช้งานเลยลูกค้านะครับนะใครสนใจรีบติดต่อมานะครับนะ 0970829913 นะขายทั้งบริษัทนะครับ แล้วก็ขายทั้งลูกค้ารายย่อยนะ ซื้อสดไม่เก็บแวตไม่จดแวต 7%เพิ่มเติมแล้วด้วยนะ ลูกค้านะ บริษัทไม่ต้องเอาไปจดแวตแล้วนะครับ ซื้อในราคานี้เลยนะครับ โอเค พาเดินดูรอบรถก่อนนะ เป็น Vios 1.5 Entry นะครับนะปี 22 นะครับร่องรอยสติกเกอร์ต่างๆ อันเนี้ยนะ เดี๋ยวเก็บงานนะครับก่อนส่งมอบให้นะ เดี๋ยวเก็บงานก่อนส่งมอบให้นะครับ เนี่ยรอยต่างๆ แบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดให้นะลอกสติกเกอร์ทำความสะอาดสปาภายนอกภายในนะครับ ให้นะก่อนส่งมอบนะลูกค้าสวยๆ งามๆแน่นอนนะรถออกไปนะครับ วีออสนะ 1.5 Entry ปี 22 นะครับ พามารีวิวกันวันนี้นะครับ รถสวยทุกคันนะ เน้นย้ำรถสวยทุกคัน คันนี้สวยมากนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ารถสวยเป็นยังไง สภาพเป็นยังไงน็อตฝากระโปรงด้านหน้ามีอุบัติเหตุมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคนะพาไปดูคันนี้กันนะ แล้วก็ทุกคันที่เหลือนะ สภาพเป็นแบบนี้หมดนะครับ สภาพเป็นแบบนี้หมดนะ ทุกคันที่เหลือนะครับ ก็สภาพเป็นแบบนี้หมดนะครับ รถสวยทุกคันนะครับ นะให้ดูมา วันนี้มารีวิวรถเก๋งกันบ้างนะเป็นเก๋งเล็กนะใครกำลังตามหาอยู่เนี่ยเข้ามาแล้วล็อตนี้นะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูสักครู่นะครับ มาเปิดฝากระโปรงมาดู นะครับดู นะรถ นี่ดู รถสวยเป็นยังไงนะครับน็อตเดิมๆนะ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับดูน็อตเดิมๆนะไม่มีขยับไม่มีแกะ นะครับขออภัยทีกล้องมันตัด นะครับนะรถเนี่ยเดิมๆนะ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 NT นะ ดูฝาน้ำมันเบรกนะครับ ต่างๆมีอยู่ให้ครบหมดแล้วดูคานด้านหน้าเดิมๆนะสีด้านๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับชิ้นแก้มเดิมๆหมดนะครับ นะไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักมาไม่มีพลิกคว่ำนะเนี่ยฝาเดิมๆโตโยต้าแบบนี้นะครับ ให้ดูนะอาคารไล่มาที่คานด้านหน้าเนี่ยเดิมๆหมดนะ มาร์คโรงงานอยู่ตรงครบหมดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีถอด ไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับ ดูตัวเครื่องนะตัวถังเนี่ยด้านในนะดูดิเม็ดอาร์คอยู่สวยๆงามๆครบๆแบบเนี้ย นะครับนะรถเดิมๆแบตเตอรี่นะใช้งานได้ปกติเลย สวยงามนะเดี๋ยวอันเนี้ยทำความสะอาดให้นะครับก่อนส่งมอบ นะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู นะ เดี๋ยวดึงเครื่องให้ดู นะ เนี่ยเครื่องเดินปกติให้ฟังเสียงเครื่อง ให้ฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องเดินปกตินะไม่มีผิดปกติใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับนะไม่มีผิดปกติใดทั้งสิ้นนะ นี่นะครับ Dual VVTi นะ นะครับ เนี่ยสวยงามหมดทั้งคัน นะครับสวยงามหมดทั้งคันเลย นะดูดิ เนาะเนี่ยมาร์คต่างๆเดิมเดิมทั้งคันนะเดิมทั้งคัน นะครับ โอเคปิดฝากระโปรงแล้ว นะครับแล้วก็ไปดูนะครับสภาพโดยรอบ กันคันนี้ เห็นไหม รถเดิมๆนะ ไฟด้านหน้าติดทุกดวงเดี๋ยวติดให้ดู เดี๋ยวติดให้ดูนะไฟด้านหน้าติดทุกดวง เนี่ยไฟด้านหน้าติดทุกดวงนะ วีออส ตัวนี้นะครับ สวยงามนะเดี๋ยวสติกเกอร์เนี่ยกันสะท้อนเนี่ยต่างๆเดี๋ยวลอกให้นะก่อนเก็บ ก่อนส่งมอบนะลอกทำความสะอาดให้ทั้งคันเลยนะครับทำความสะอาดให้ทั้งคันเลยทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับมาดูกันที่ดู ตัวหลังคาไม่ได้มีบุบนะ ไม่มีบุบนะครับ เนี่ยเดิมๆหมดเลยเดิมๆหมดเลยโดยเสาอากาศอยู่ครบหมดเลย นะครับ ให้ดูชิ้นแก้ม นะครับดูชิ้นแก้มฝั่งขวาเดิมๆนะครับประตู เดิมๆไหม เนี่ยเดิมๆหมดเลย เนี่ยเล็บจิกเข้าหมดเลยทุกคันนะประตูเดิมแทบไม่ต้องดึงกระดูกงูดูเลยนะลูกค้าประตูเดิมไม่ต้องดึงกระดูกงูดูเลยเพราะว่านะ เวลารถมันชนมันจะเข้าประตูก่อนนะถ้าประตูเปลี่ยนมานะ ก็ถึงดึงกระดูกงูดูนะครับ ดูเดเนี่ย ถุงห่อพลาสติกตัวกันแดดเนี่ยนะครับนะบังแดดเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลยเนี่ยลูกค้าดูดิยังอยู่ครบอยู่เลยอ่ะรถมันจะนะครับนะไม่ใหม่ได้ไง นะครับเนี่ยคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 18,354 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์ 18,000 รถมือสองไมล์หลักหมื่นแค่เนี้ยเน้นย้ำนะครับของเราเนี่ยไมล์แท้ทุกคันนะเข้าประวัตินะครับ เช็คประวัติได้เลยเข้าศูนย์ทุกคันนี่ให้ดู นี่ดู เนี่ย นะครับเนี่ยดูดิเข้าศูนย์ตลอดทุกคัน นะครับเนี่ยทะเบียนนี้เลยนะครับนะ เข้าอีกทีเดือน9ปีหน้านะครับเนี่ยเข้าอีกทีเนี่ย 27,729 เห็นไหมไมล์แท้ไหมลูกค้า ล่าสุดไมล์เท่านี้ไปเข้าศูนย์อีกทีก็อีกไมล์เท่านี้นะลูกค้านะปี69ไปเข้าดีอีกทีปี69นะหรือตามระยะเวลาตามรอบไมล์นะครับ เนี่ยดูแบตเตอรี่ต่างๆนะครบใช้งานนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าครบใช้งานเลยนะครับ สวยงามนะครับมาดูฟังก์ชันนะครับนะ กระจกนี่พับไฟฟ้านะกระจกนะครับกระจกมองข้างนะพับไฟฟ้านะแล้วก็เลื่อนไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับเป็นออโต้1บานฝั่งคนขับนะรถปี22ได้เป็นพับไฟฟ้ามีการเลื่อนการสไลด์แบบนี้ให้ด้วยนะครับนะแล้วก็กุญแจนะเป็นรีโมทคอนโทรล นะครับ กุญแจรีโมทคอนโทรลให้มา2ดอกนะแล้วก็มีกุญแจสำรอง1ดอก นี่นะครับ หรือ โอ้มี3ดอกกุญแจสำรองอีก1ดอก ให้ไปแบบนี้เลยลูกค้านะ ให้ไปแบบนี้เลยอ่ะลูกค้าโอ้โหสวยงามมากนะแอร์ด้านในเย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับใดทั้งสิ้นนะดูดินะครับแอร์เย็นมากนะครับเกียร์ออโต้นะเดินหน้า แบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็ ปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้กี่เกียร์2เกียร์ไหม หรือว่าเกียร์เดียว นะครับนะปรับเป็นเกียร์ต่ำได้นะเวลาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเนินอะไรแบบนี้นะครับ เบรกมือตรงนี้ นะครับ นะวิทยุนะเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับนะ FM AM เนี่ยใช้งานได้ปกติเลย นะครับ เนี่ยดูนะใช้งานได้ปกติลูกค้า นะครับเนี่ยช่องเสียบ USB มีมาให้ นะครับ นะเห็นไหม ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟัง เห็นไหมเสียงดังปกตินะครับไม่มีผิดปกติ ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ดูหน้าปัดด้านหน้าเห็นไหมไม่ได้มีไฟเตือนใดนะ ไม่มีไฟเตือนใดๆนะ ไฟนี้ไฟเบรกมือ แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยไม่ได้คาดนะ แต่ไฟอื่นๆไม่มีไฟเตือนอะไร นะครับรถใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยลูกค้าดูรถใหม่ๆอยู่เลย นะครับเขาเช่าไปนะ แทบจะไม่ได้ผ่านการขับเลย นะครับ โอเค นะครับแล้วก็มาดูที่เบาะนะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำแบบนี้นะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับถักด้วยนะครับด้ายสีส้มแบบนี้สวยงามนะครับ สวยงามนะให้ดูนะว่าอาจจะสงสัยว่ารถมันจอดจมน้ำหรือเปล่านะครับไม่มีนะดูน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยสนิมนะครับน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยสนิมนะ ตรงเนี้ยนะครับก็แสดงว่ารถไม่ได้ผ่านการจมน้ำมานะสวยงามนี่นะครับพอเป็นปี 22 นะตัวมอกนะครับ เขาจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะตัวมอกจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่น็อตด้านหลังนะก็ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ สวยงามนะครับ นะสวยงาม เปิดประตูด้านหลังให้ดู นะประตูเดิมๆเนี่ยประตูเดิมๆโรงงานแบบนี้ นะครับ นะจิกเข้าไปเข้า เหมือนกันเลย นะเหมือนกันด้านหลังนะเบาะนะครับกำมะหยี่สีดำนะครับหัวหมอน3ตำแหน่งแบบนี้นะที่วางแก้วนี่มีตรงกลางให้นะครับแล้วก็ เลื่อนพับไฟฟ้าเบาะกระจกเลื่อนไฟฟ้าเหมือนกันนะเดี๋ยวเนี่ยอันนี้ทำความสะอาดให้นะคราบขาวแป้งนะน่าจะเป็นแป้งนิดหน่อยลูกค้านะเดี๋ยวทำความสะอาดให้ นะก่อนส่งมอบเนี่ยรับไปสวยๆงามๆดูตัว หลังคาด้านบนเห็นไหมลูกค้าไม่มีร่องรอยเลยแทบไม่มีร่องรอยรถสวยเกรด A เลยเนี่ยคันนี้นะ รถสวยเกรด A เลยนะครับนะสวยงามมากๆ นะครับโอเคเปิดฝาด้านหลัง มันน่าจะต้องไปเปิดข้างใน ใช่ วีออส เปิดข้างใน นะครับนะ วีออส เปิดข้างใน อึ๊บ นี่เปิดฝาด้านหลังตรงนี้ ชึบ เปิดฝาด้านหลังมาดูว่ามีชนท้ายหรือเปล่า นะมาดูว่ามีชนท้ายหรือเปล่า ดูตรงนี้ ชนท้ายอ่ะไม่มีนะเนี่ยน็อตฝากระโปรง ฝานะครับด้านหลังไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไข นะฝาท้ายด้านหลังไม่มีแกะไม่มีไขนะครับแล้วดูว่ามีชนท้ายหรือเปล่าดูเม็ดอาร์คตรงนี้ เห็นไหมอยู่สวยงามครบๆแบบนี้นะก็คือนะครับรถเดิมๆนะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่สวยงามครบๆแบบนี้รถเดิมๆนะครับแล้วก็ดู ตัวยางอะไหล่นะอยู่ครบกันรั่วกันซึมนะแม่แรงต่างๆอยู่ครบ เนี่ยดูตัวกันรั่วกันซึมแบบนี้นะแบบที่ผมเคยสอนไปสีครีมแบบนี้นะครับนะถ้ารถมันผ่านการชนมาด้านหลังเนี่ยเขาจะพ่นสีแล้วตัวกันรั่วกันซึมเนี่ยครับเขาจะไปพ่นสีทับเป็นสีเทาสีขาวสีเทาสีเดียวกับตัวรถเลยแต่อันนี้นะเป็นคนละสีกับตัวรถก็แสดงว่ารถไม่ได้มีการชนหนักไม่ได้มีการพลิกคว่ำไม่มีการพ่นสีมา นะครับสวยงามช่องเก็บของด้านหลังแบบนี้ ดูตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบๆหมดเลยนะครับสวยงาม เนี่ยน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะด้านท้ายเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ นะอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะไม่หลักไม่10,000เท่านั้นนะลูกค้าไม่18,000เท่านั้นนะ คันนี้มีเก็บงาน1ชิ้น เก็บงาน1ชิ้นก็คือตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเก็บงานนะทำความสะอาดให้เก็บงานตามใบเคลมให้ นะครับนะออกมาสวยๆนะเหมือนมือหนึ่งแน่นอนลูกค้านะครับเซตนี้นะได้เป็นยางปี 2022 นะครับรถแทบไม่ได้วิ่งเลยยางปี 2022 เนี่ย ดอกยางยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ นะครับ สวยงาม เหมือนกันฝั่งนี้ นะครับ เนี่ย ประตูด้านข้างเดิมๆหมดนะเดิมทั้งคันลูกค้ารับประกันนะครับรถเกรด A รถเดิมทั้งคัน นะครับลูกค้าเข้ามาเลือกเข้ามาดูรถได้เลยนะ สวยงามโอเคมาดูสำเนาเล่มกันสำเนาเล่มนะของเรามีเล่มทุกคันนะรถของเรามีเล่มทุกคันนะครับ เดี๋ยวเปิดสำเนาเล่มให้ดู นะครับมีเล่มทุกคันนะ เล่มตัวจริงมีอยู่ครบทุกคัน นะครับแล้วก็สำเนาเล่มนะอยู่ที่แต่ละคันว่าจะมีถ่ายไว้ไหมคันนี้มีไหม น่าจะเป็นอันนี้โอเค เจอแล้วนะครับ นะสำเนาเล่ม นะคันนี้นะครับเป็นตัวนี่เห็นไหม Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์นะ 1,496 cc ก็ 1,500 นะ 1,500 cc 1.5 นะครับ รถยนต์ปี 2022 นะตามที่ผมบอกเลยนะครับจดทะเบียน 2565 ก็รถจดตรงนะครับ นะรอย1รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนนะครับเป็นเก๋ง2ตอน จดมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ นะเจ้าของรถลำดับที่ 1 ก็ อาคเนแคปิตอลนี่เห็นไหมอาคเนแคปิตอลนะเจ้าของรถลำดับที่ 1 ลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่ 2 ทันทีนะครับ สวยงามมากๆนะและคันนี้นะเซตนี้ต่อภาษีมาให้แล้วนะครับครบๆนะต่อภาษีมาให้แล้วหมดทั้งหมดเลย เนี่ยดู นะต่อภาษีลูกค้าไปต่อภาษีทีก็ 19 ตุลาคมปีหน้านะครับโอเคนะผมสรุป คันนี้ให้อีกหนึ่งทีนะครับนะสรุปคันนี้ให้อีกหนึ่งทีนะครับคันนี้นะเป็นตัว Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ 1.5 NT นะปี 2022 นะครับกับสนนราคานะอยู่ที่ 384,000 บาทเท่านั้นนะครับเน้นย้ำนะซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมนะเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะใครสนใจติดต่อมานะครับ
และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ